This the kind of beat that go.
Drop down and get your eagle on, girl. Drop down and get your eagle on, girl. Hell no, ain't leaving me alone, girl. Drop down and get your eagle on, girl. Drop down and get your eagle on, girl. Drop down and get your eagle on, girl. Hell no, ain't leaving me alone, girl. Girl, girl. Whoa. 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 Drop down and get your eagle on, girl.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่โจ
เราอยู่กันที่ Bounce Thailand ย่านรัชดาครับ
ค่ะ เราตอนนี้นะคะ เราทั้งสองคนก็อยู่ที่ The Street ชั้น 5 นะคะ
ครับผมเรามาทำความรู้จักกับ Bounce กันเลยดีกว่า Bounce Thailand คือปรากฏการณ์ใหม่ที่จะมาเปลี่ยนกระแสการออกกำลังกายนั่นเองทำให้สนุกสนานท้าทายมากขึ้นในรูปแบบของ Sportainment หรือกีฬาบันเทิง รวมถึงสร้าง Society การ Bounce หรือการกระโดดนั่นเอง ความสนุกที่ใครๆกว่าครึ่งโลกต่างพูดถึง ได้มาอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว โดยงานเปิดตัว Trampoline Arena อย่างเป็นทางการของ Bounce ประเทศไทย ในวันที่ 18 ธันวาคม 2558
ค่ะ แล้วแทมโพลีนที่ว่านี้มันคืออะไรเหรอคะพี่โจ
ครับแทมโพลีนก็คือเครื่องเล่นสำหรับการกระโดดที่ช่วยเพิ่มทักษะด้านการเคลื่อนไหวร่างกายตามส่วนต่างๆ ถือว่านะครับ ออกกำลังกายได้ทุกสัดส่วนกันเลยทีเดียว ปัจจุบันเครื่องเล่นนี้กลายเป็นหนึ่งในประเภทกีฬาที่ใช้แข่งขันในระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ หากแต่ในเมืองไทยอาจยังไม่ค่อยรู้จักกันมากนัก แต่ถ้าได้ลองกระโดดสักหนสองหน คุณจะต้องหลงรักเจ้าเบลนี้เลยทีเดียวครับผม ครับแล้วน้องเจนไอ้ที่มาของแทมโพลีนเนี่ยมันมาจากไหนกันล่ะครับ
แทมโพลีนนะคะเป็นรากฐานของการเล่นกีฬาเกือบทุกประเภทและเป็นที่นิยมมากที่สุดในประเทศออสเตรเลียมีส่วนช่วยส่งเสริมและยืดกล้ามเนื้อร่างกายให้มีความแข็งแรงจนเกิดเป็นกระแสการออกกำลังกายของคนรุ่นใหม่ทีเดียวค่ะพี่โจ และความสนใจของกีฬาประเภทนี้นะคะ ตอนนี้ได้เป็นที่นิยมในประเทศไทยอย่างเรียบร้อยแล้ว และเกิด Society แห่งการ Bounce Thailand ใน The Street Ratchada Shopping Mall แห่งแรกในย่านรัชดาเลยนะคะ และแน่นอนยังไม่พอ Bounce เนี่ยนะคะ ที่อยู่ The Street ชั้น 5 เนี่ย เป็นที่ใหญ่ที่สุดและเป็นแห่งแรกในเอเชียเลยทีเดียว เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่า Bounce มันมีอะไรข้างในบ้าง และมีแบ่งออกเป็นกี่โซน ไปดูพร้อมๆกันเลย เอ๊ะพี่โจว่าแต่ใน Bounce Thailand เนี่ย มันแบ่งออกเป็นกี่โซนเหรอคะ
ครับ ภายใน Bounce Thailand นะครับ ก็แบ่งกันเป็น 6 โซนด้วยกัน เราไปทำความรู้จักกับโซนแรกกันเลยครับผม นั่นคือ Free Jumping ถือว่าเป็นโซนหลักประกอบด้วยผืนแทมโพลีนกว่า 43 ผืน ในโซนนี้คุณสามารถปลดปล่อยท่วงท่า ล่องลอยกลางอากาศได้อย่างตามใจชอบ เหมาะสำหรับการเล่นหรือฝึกซ้อมแบบทั่วไปนะครับ โซนนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานของทุกโซนเลยก็ว่าได้
ค่ะ ต่อไปนะคะมันก็คือโซน The Wall นะคะ โซน The Wall นะคะก็คือเหมือนการที่เรากระโดดเข้ากับฝาผนังหรือกำแพงนะคะ ผู้เล่นโซนนี้นะคะจะต้องมีลีลาการเล่นเนี่ยขั้นเทพเลยทีเดียวโหยน่าตื่นตาตื่นใจมากดูเลยนะคะ
ครับผมโซนต่อไปนั่นคือโซน Slam Dunk โซนนี้นะครับเอาใจคนที่รักกีฬาประเภทบาสเกตบอล ที่สามารถเนรมิตแป้นบาสและสนามแทมโพลีนรวมเข้าไว้ด้วยกัน ผู้เล่นต้องทำการ bounce เพื่อจะชูตลูกลงห่วง นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถเพิ่มท่วงท่าลีลาระหว่างการชูตเพื่อสร้างสีสันและความสนุกสนานระหว่างการเล่นได้อีกด้วย
โซนต่อมานะคะนั่นก็คือโซน Big Bag นั่นเอง โซนประเภทนี้นะคะจะประกอบด้วยทรัมโพลีนยาวที่เหมือนลู่ยิมนาสติก ผู้เล่นสามารถวิ่ง กระโดด ตีลังกา พุ่งตัวหรือว่าหมุนตัวลงที่ Big Bag โซนนี้นะคะสามารถใช้เป็นพื้นที่ฝึกซ้อมเทคนิคการเล่นต่างๆ หรือเล่นยิมนาสติกเชียร์ลีดเดอร์
โซนต่อไปนะครับก็คือโซน Dodgeball โซนนี้นะครับก็จะทำให้คุณสนุกไปกับการเล่น Dodgeball บนผืนผ้าแทมโพลีน มีทั้งหมดด้วยกัน 2 สนาม โดยแข่งขันกันเป็นทีมครับผม เป็นการฝึกฝนทักษะความคล่องแคล่วและไหวพริบ ซึ่งเกิดจากการหลบหลีกลูกบอลนั่นเอง
โซนต่อไปนะคะ นั่นก็คือโซน Performance นะคะ หรือว่าโซน Performance Trampoline นะคะ เป็นโซนที่เพิ่มทักษะการเบ้าคุณให้มีระดับที่สูงขึ้น ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มเทคนิคกีฬาชนิดอื่นๆ เช่น สกี snow wakeboard นะคะ เอ๊ะพี่โจ ว่าแต่ราคาบัตรค่าเข้านี่มันราคาเท่าไหร่กันคะ
ครับเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้นะครับผมราคาบัตรทั่วไปนะครับสำหรับผู้เล่นที่มีความสูง 110 เซนติเมตรขึ้นไปราคาบัตรอยู่ที่ 390 บาทครับ บัตร Jumper Junior สำหรับเด็ก 3 ปีขึ้นไปและอยู่ภายใต้ความสูง 110 เซนติเมตรเนี่ยจะราคาแค่ 290 บาท บัตรนักเรียนบัตรราคาพิเศษสำหรับนักเรียนระดับประถมมัธยมและนักเรียนระดับอุดมศึกษาจะอยู่ที่ 290 บาทเท่ากันครับ แล้วก็มีบัตรแบบครอบครัวด้วยนะครับสำหรับครอบครัวที่มาพร้อมกัน 4 ท่านโดยมีผู้ใหญ่ไม่เกิน 2 ท่านอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับจะอยู่ที่ 1,200 บาทครับ
ส่วนที่อยู่นะคะก็อย่างที่บอกค่ะ อยู่ห้างสรรพสินค้าเดอะสตรีทชั้น 5 นะคะ ส่วนเวลาเปิดปิดนะคะ ก็เปิดจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยทีเดียว เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะคะ พี่โจอย่ารอช้ากันเลยไปเล่นพร้อมกันเลยดีกว่า
เย้ไปลุยกันเลย
เย้ บ๊ายบา
บายครับผม
ย